โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีตอนดึกด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะลองดูของซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับผม ที่อารุโตะที่ใช้อยู่ก็เป็น Ark Zero Driver นะครับ ก็มันมีโกไกฮีของ Ark One นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในรูปนะครับ นี่ครับ ก็ผมสังเกตเพราะว่า Ark One นะครับที่ใช้ของนี่ครับ เดี๋ยวผมลองดูเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันใช้ Ark One นี่เป็น Ark Zero Ark One นะครับผม ก็มันจะเป็นพวกวายร้ายนะครับผม เป็นพวกตัวร้ายที่มันตัว ส่วนที่อารุโตะใช้อยู่ก็จะเป็น Ark One นะครับผม เป็นร่างมันของมันนะครับผม ส่วนเพราะว่าที่ไปเป็นร่างล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในหนังสือดู นี่ครับ เพราะว่า นี่เพราะว่าเราสู้กับที่สู้ไปแล้วที่แลไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเจอกับไอ้มาสค์ไรเดอร์เทาเซอร์นะครับผมร่วมมือกับไอ้มาสค์ไรเดอร์ Zero One เป็นร่างนี้นะครับ ก็เจอกับอาร์เซโลที่สู้ไปแล้วนะครับ แต่จู่ๆผมไปเจอนะครับของ Ark One นะครับผมเป็นร่างสุดท้ายนะครับ นี่ครับผมว่านี่ผมจะเจอกับไอ้พวกนั้นนะครับ แล้วก็เจอกับที่แรไปแล้วของมาสค์ไรเดอร์ซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์ Zero One ก็เจอกับคาเมนไรเดอร์อาร์เซโลมาสค์ไรเดอร์โควิดแล้วก็มาสค์ไรเดอร์อากินะครับผม แต่นี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อของมาสค์ไรเดอร์ตัวร้ายตัวนี้นะครับผม ไอ้นี่ครับผมที่แรไปแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ นี่ครับ ผมจะเข้าไปดูนะครับ หน้าตาเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นกระสาไรเดอร์คิกนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ นี่ไง ก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ นี่ไงตัวประกอบก็จะเป็นอาร์เซโลนะครับ นี่ไงนี่ผมจะเข้าไปดูนะครับ เพราะว่านี่คือเป็นร่างของมันนะครับ โอ้ยครับ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะครับผม ก็สายคลิปนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ